วันนี้ยังคงมีการพิจารณาร่างพรกกู้เงิน ห้าแสนล้านบาทนะคะที่รัฐสภาไปติดตามรายละเอียดจากคุณดาวีชัยคีรีรายงานสดเข้ามาค่ะ เชิญค่ะ
ค่ะคุณรัตยาคะฝ่ายค้านยังคงย้ำนะคะว่าไม่เห็นด้วยกับการออกพรกกู้เงิน ห้าแสนล้านบาทและพยายามชี้ถึงข้อผิดพลาดในการแก้วิกฤตโควิดของรัฐบาลค่ะ การพิจารณาร่างพระราชกำหนดให้อำนาจกระทรวงการคลังกู้เงินเพื่อแก้ปัญหาเศรษฐกิจและสังคมจากการระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า เพิ่มเติมวงเงินไม่เกิน ห้าแสนล้านบาทของที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรวันนี้ต่อเนื่องจากเมื่อวานนี้ค่ะโดยนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วสสพรรคเพื่อไทยเป็นผู้อภิปรายปิดในส่วนของฝ่ายค้านย้ำไม่เห็นด้วยกับการออกพรกกู้เงินดังกล่าวพร้อมเปรียบนายกรัฐมนตรีเป็นหมอรักษาโควิดที่ผิดพลาดขณะที่ต้องรอดูนะคะว่าจะมีการตั้งกรรมาธิการติดตามการใช้เงินกู้เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพหรือไม่หรือจะใช้ชุดเดิมหลังมีข้อเสนอจากพรรคภูมิใจไทยค่ะ ด้านนายสุทินคลังแสงประธานวิปฝ่ายค้านพอใจการทำงานของฝ่ายค้านที่ชี้ให้เห็นถึงปัญหาของการกู้เงินที่ไม่ตอบโจทย์แต่รัฐบาลยังตอบคลุมเครือโดยเฉพาะแผนงานที่จะนำไปใช้จ่ายเงินทั้งนี้ก็รู้สึกผิดหวังที่นายกรัฐมนตรีใช้อารมณ์ค่อนข้างมากและมีลักษณะข่มขู่สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรด้วยค่ะ หลังจากที่คุณหมอชลน่านอภิปรายปิดในส่วนของฝ่ายค้านแล้วนะคะรัฐบาลก็อาจจะใช้โอกาสนี้ชี้แจงสักครู่หนึ่งแล้วก็จะมีการลงมติต่อไปค่ะคุณรัตยาคะ